ชื่อวุฒิพงษ์ ยันธรรมชื่อเล่นชื่อเต้ครับเป็นเจ้าของร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ครับซอยลาดกระบังหนึ่งครับวัดลาดบุญอยู่สุดซอยเลยชื่อร้านชื่อช่างเต้ครับช่างเต้ลาดกระบังครับ ไล่เม็ดขูดชามทำเครื่องทำได้หมดครับ X-Max Forza Wave พี ซี เอ็กซ์ ก่อนก่อนเล่นมอเตอร์ไซค์เนี่ยเคยเล่นรถเคยเป็นช่างซ่อมรถยนต์มาอยู่พักหนึ่งหลายปีอยู่ทีนี้มันมันเบื่อก็เลยเปลี่ยนมาทำมอเตอร์ไซค์ ชอบครับอยากอยากได้ก็เลยซื้อมาคันนี้มันเป็นรถศูนย์เก้าก่อน เอ็ม ซี แปลงเป็นชุด part เอส วี ปีสิบสามกระจังหน้าโมดูโลแก้มคาร์บอนฝาของอากานะฝาเป็นคาร์บอนคาดเอวเป็นของ ไฮบริดครับเครื่องเดิม ภายในมีไมไฮบริดอย่างเดียวไมไฮบริดญี่ปุ่นอย่างเดียวไม่ได้ทำอะไร มุมมองผม Lenso ล้อแม็กผมว่าแข็งแรงนะสวยดีครับผมว่าเข้ากับรถดีเคยเคยมีเหตุการณ์ที่คนที่บ้านใช้แม็ก Lenso แล้วชนแม็กนี่ดุ้งนิดหน่อยแต่ว่าตัวไม่เป็นอะไรยางก็แตก ผมว่าเกาะถนนดีเกาะถนนกว่าอย่างอื่นนะแบรนด์อื่นๆเข้ากับรถดีแก้มแก้มอ้วนผมว่าถ้าเบียดฟุตบาทนี่แม็กไม่โดนละยางโดนก่อน แบรนด์จีนผมไม่เห็นระเบิดกันบ่อยนะผมว่าแบรนด์ไทยดีกว่าถ้าสำหรับคนที่งบไม่เยอะที่จะไปใส่ยางพวกของญี่ปุ่นนะครับ